ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตแอปเป๋าตังเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการเราชนะกันนะครับ
สำหรับระบบ Android ให้เข้าไปที่ Play Store ระบบ iOS ให้เข้าไปที่ App Store ผมขอแสดงวิธีการอัปเดตในระบบ Play Store นะครับ ซึ่งเราก็เข้าไปหลังจากเข้าไปก็พิมพ์คำว่าเป๋าตัง เราก็กดไปที่ปุ่มอัปเดตเลยนะครับ ครับผมหลังจากนั้นก็รอดำเนินการ แล้วก็ดำเนินการติดตั้งโหลดครบ 100%หลังจากนั้นเราก็กดเปิด ใส่รหัสพิน 6 หลักที่เราเคยใช้อยู่นะครับ แล้วก็กดไปที่ G Wireless หลังจากนั้นเราก็กดที่ว่างตรงไหนก็ได้ครับ กดเข้าไป ก็จะเข้าสู่หน้าจอของแอปเป๋าตังของเรากดไปที่ใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อกดใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ อ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขให้เรียบร้อย แล้วก็คลิกถูกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันและยอมรับ ระบบก็จะให้เราใส่จังหวัดที่อาศัยอยู่ปัจจุบันใส่ไปนะครับมาสงขลาหลังจากใส่แล้วก็ให้กดถัดไปนะครับ และให้เรายืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง ระบบก็จะเตือนว่าเรายังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 กดตกลงไป แล้วก็จะเข้ามาในหน้าหลักนะครับ ถ้าหากเรากดเข้าไปดูมันก็จะบอกเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าใช้สิทธิ์ไม่ได้สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ระบบก็จะเตือนแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราใช้สิทธิ์กันวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 หากท่านชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หากไม่ต้องการที่จะพลาดข่าวคราวต่างๆ ก็ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ